ตัวละแก้ว
ที่นี่ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
เออครัวพรประพัฒน์ค่ะ
อืมโคพรประพัฒน์ อยู่ตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
เอออยู่ติดถนนเส้นสองสี่อะค่ะ
อ๋อ
อานศรีอุดม
กาแฟสดที่เราทำเนี่ยเป็น เป็นกาแฟประเภทไหนอ่ะเป็นอาราบิก้าหรือเป็นโรบัสต้า
มันจะเป็นอาราบิก้าโรบัสต้าค่ะเจ็ดสิบสามสิบค่ะ จะจะเข้มเป็นพิเศษหน่อย
อืม ใช้ความชำนาญมากไหมในการชงกาแฟ
<laughs> นิดนึงค่ะ
เปิดนานหรือยังครับร้านเราเนี่ย
เออเปิดได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อปกติขายทุกวันเนาะ
ค่ะเปิดขายทุกวันก็จะหยุดช่วงเดี๋ยวนี้ก็จะหยุดเป็นวันอังคารอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สี่ของเดือน
อืม อืม อ๋อตอนนี้ที่กำลังกำลังไหลไหลไหลลงเนาะ
ค่ะ
อันนี้กำลังทำกาแฟอะไรครับ
เออเป็นอเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่ เนี่ยครับคุณผู้ชมก็เป็นกาแฟอเมริกาโน่จากร้าน พรประพัฒน์นะครับ Coffee อันนี้เจ้าของร้านมาชงเองเลยนะครับ
อันนี้จะเห็น